สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับรายวิชาพละศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ออนไลน์ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องการจับไม้ปิงปองและการเดาะลูกด้วยหน้ามือและหลังมือนะคะสำหรับอุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ที่เด็กๆจะต้องมีเลย แน่นอนว่าจะต้องมีไม้ปิงปองและลูกปิงปองนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเรียนในเรื่องการจับไม้ก่อนนะคะว่าการจับไม้นะคะ เราควรที่จะจับอย่างไร และวิธีการจับที่ถูกต้องจะต้องจับอย่างไรนะคะ ไปกันเลยค่ะ สำหรับการจับไม้ปิงปองในลักษณะแรกนะคะ นั่นก็คือการจับแบบจับมือหรือว่าการจับแบบ shake hand นะคะลำดับแรกนะคะ ให้เด็กๆทำมือในลักษณะนี้ จากนั้นนะคะให้นำไม้ปิงปองนะคะ เข้ามาวางทาบอย่างนี้นะคะ และก็จับลงไป ถ้าเป็นหน้ามือนะคะสำหรับการจับแบบ shake hand นะคะ นิ้วโป้งนะคะจะอยู่ในลักษณะนี้นี่คือการ จับไม้แบบจับมือในลักษณะ forehand หรือว่าหน้ามือนั่นเอง พลิกกลับมาด้านหลังนะคะ จะเป็นการจับไม้แบบจับมือในลักษณะ backhand หรือว่าหลังมือนั่นเองค่ะ และลำดับต่อมานะคะ การจับไม้ปิงปองในลักษณะที่ 2 คือการจับแบบปากกาหรือว่า pen holder นั่นเองนะคะ เราก็จะทำมือในลักษณะเป็นโอเคแบบนี้เลย จากนั้นให้พลิกมือมาด้านข้างแบบนี้ แล้วก็เอาไม้ใส่เข้ามานะคะในลักษณะนี้ ให้จับอย่างนี้นะคะเด็กๆอ้อมมาจับด้านหน้า ด้านหลังจับแบบนี้นะคะ อันนี้คือการจับแบบปากกาในลักษณะ forehand forehand นิ้วชี้และนิ้วโป้งอยู่ในลักษณะนี้นะคะ นี่คือ forehand สำหรับการจับไม้แบบจับปากกา และพลิกมาด้านหลัง นิ้วกลางนางก้อยอยู่ในลักษณะนี้สำหรับการจับไม้แบบปากกานั่นเอง เป็นลักษณะ backhand นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นในเรื่องการเดาะลูกแล้วนะคะ เด็กๆ การเดาะลูกไม่ว่าจะเป็นหน้ามือหรือหลังมือเนี่ย เวลาที่เราจะให้ลูกปิงปองนะคะ กระทบที่ไม้ควรที่จะกระทบบริเวณหน้าไม้ส่วนกลางประมาณนี้ นี่สำหรับหน้ามือ และหลังมือเช่นเดียวกัน พลิกกลับมาด้านหลัง เวลาเราเดาะลูกด้วยหลังมือนะคะ ลูกก็ควรที่จะกระทบบริเวณหน้าไม้ตรงกลาง ไม่ควรที่จะกระทบบริเวณขอบ ถ้ากระทบบริเวณขอบจะทำให้ลูกนะคะ กระเด้งกระดอนไปโดยที่เราไม่สามารถควบคุมทิศทางลูกได้นะคะ ถ้าลูกกระทบบริเวณส่วนกลางของหน้าไม้จะทำให้เราควบคุมลูกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สำหรับการเดาะลูกปิงปองด้วยหน้ามือนะคะเด็กๆให้เด็กๆเริ่มจากการยืนโดยแยกเท้าห่างออกจากกันนะคะด้วยความกว้างที่เท่ากับหัวไหล่จากนั้นให้เด็กเนี่ยจับไม้ในมือข้างที่ตัวเองถนัดนะคะแล้วก็จับในลักษณะแบบจับมือถ้าลักษณะแบบจับมือ forehand หรือหน้ามือนะคะจะเป็นด้านที่มีนิ้วโป้งของเรานะคะจากนั้นให้เด็กเนี่ยหงายไม้ออกโดยความห่างระหว่างไม้กับตัวเนี่ยให้ห่างแบบพอดีไม่ห่างมากเกินไปนะคะจากนั้นให้เด็กๆเนี่ยถือลูกปิงปองในมือข้างที่ตัวเองไม่ถนัดหงายลง นะคะหงายแบบนี้และโยนขึ้น ในระดับที่พอดีไม่สูงเกินไปและไม่ต่ำเกินไปจากนั้นให้เอาไม้เนี่ยเดาะขึ้นมา1ครั้งแล้วก็จับแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ประมาณ5ครั้งนะเด็กๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ใครครบ5ครั้งแล้วก็ให้นั่งพักก่อนนะคะ เด็กๆหลังจากที่นั่งพักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาเราเดาะแล้วจับไปแล้วใช่ไหมต่อจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลองเดาะอย่างต่อเนื่องกันทั้งหมด5ครั้งในลักษณะแบบนี้นะคะโยนขึ้นเหมือนเดิมและใช้ไม้เนี่ยเดาะอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องจับแล้วพอครบ5ครั้งก็ค่อยจับในลักษณะนี้ ในลักษณะนี้นะคะ สำหรับใครที่เดาะได้5ครั้งครบแล้วนะคะให้เด็กๆลองเดาะอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆดูซิว่าเด็กๆเนี่ยจะทำได้มากที่สุดเท่าไหร่ในลักษณะนี้เลย หลังจากที่เด็กๆนะคะได้ลองฝึกเดาะลูกปิงปองด้วยหน้ามือไปแล้วต่อมาเดี๋ยวเรามาฝึกเดาะลูกปิงปองด้วยหลังมือบ้างนะคะการยืนยังเหมือนเดิมเลยทั้งสองข้างแยกออกจากกัน แยกออกจากกันนะคะโดยความกว้างที่เท่ากับหัวไหล่ทีนี้พอเป็นแบ็คแฮนด์หรือว่าหลังมือแล้วสำหรับการจับไม้แบบจับมือก็จะเป็นในด้าน ที่มีนิ้วชี้ด้านที่มีนิ้วชี้แบบนี้นะคะในการฝึกเช่นเดียวกันเลยเราจะเปลี่ยนจากหงายเป็นคว่ำมือลงโดยความห่างนะคะไม่ห่างจากลำตัวมากจนเกินไปเช่นเดิม และเหมือนเดิมเลยเราจะเดาะแล้วก็จับก่อนนะคะในการโยนลูกปิงปองขึ้นไม่โยนสูงจนเกินไปและไม่โยนต่ำจนเกินไปลักษณะแบบนี้นะคะ เดาะแล้วจับทั้งหมด 5 ครั้ง ใครทำครบ 5 ครั้งแล้วให้หยุดพักรอก่อนนะคะ พอครบ 5 ครั้งแล้วนะคะ เด็กๆคนไหนที่ทำครบ 5 ครั้งจนคล่องแล้วเนี่ย ให้เด็กๆลองเพิ่มอีกนิดนึง เพิ่มจากเดาะแล้วจับ เป็นการเดาะอย่างต่อเนื่องทำไปเรื่อยๆ ให้ครบ 5 ครั้งในลักษณะนี้นะคะ ครบ 5 ครั้งแล้วค่อยจะลองทำกันดูนะคะเด็กๆ ใครที่เดาะอย่างต่อเนื่องได้ครบ 5 ครั้งแล้ว ต่อไปเพิ่มความยากอีกนิดนึง ให้เด็กๆนะคะเดาะไปเรื่อยๆ ดูซิว่าเด็กๆสามารถเดาะหลังมือได้มากที่สุดเท่าไหร่ จะมากกว่าหน้ามือหรือไม่ ลองทำกันนะคะเด็กๆในลักษณะนี้ สำหรับการเรียนพละศึกษาออนไลน์ในวันนี้นะคะ ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราเรียนไปทั้งหมด 2 เรื่องด้วยกันได้แก่ 1. การจับไม้และ 2. การเดาะลูกด้วยหน้ามือและหลังมือด้วยการจับไม้แบบ shake hand หรือการจับไม้แบบจับมือนั่นเอง ให้เด็กๆนะคะ ฝึกซ้อมกันนะคะ ในระหว่างที่ปิดภาคเรียนหรือระหว่างที่เด็กหยุดอยู่ที่บ้านนะคะ ให้เด็กฝึกซ้อมกัน เพราะว่าหลังจากที่เด็กๆเปิดเทอมมาเราจะทำการทดสอบการเดาะลูกด้วยหน้ามือแล้วก็หลังมือนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ